สวัสดีครับน้าสายัณ โอ้บ่เห็นกันหลายมื้อเลยไปไสมาน้อ เฮ็ดเรือนเนาะ
บ่ได้เฮ็ดงานดอกงานศพ
โอ้
ค่างานศพลูก
อืม
ลูกเสี่ยวหั้นนะ
อืมครับครับแต่ว่าอยู่บ่เห็นหลายมื้อว่ามันเฮ็ดยากเฮ็ดเรือน มากินข้าวนำกันครับ
เขาจะ ไปส่งสการมื้อวาน
อืม
ไฟช็อตมัน
อืมโอ้
ไฟช็อตตาย
ครับครับ
เรือนข้างกันมันมาบ่ได้ติเนาะ
อืม มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับมีหยัง
แต่เพื่อนนี่ไปบุกกูเนี่ย
ลาบต้ม
หายคือกันนี่เยอะ
ลาบต้มซกเล็ก ลาบดิบลาบสุกครับ
มาชิมเลย
อืมเป็นจั่งใดไอ้ภู
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดี
สำบายดีเนาะ มื้อวานนี่อ้ายถามอยู่เดะ
ถามว่าจั่งใด
อั่นเลาบ่อยู่อั่นเฮ็ดหยังแหน่เพิ่นว่า
นอนวันบ่ว่าบ่
ผม หาผมแล้วโอ้เลาตัดคันแทนาแปลนเบิด
บ่ นึกว่าโอ้แล้วนอนวันเบิดมื้อ
ตัด หญ้าจนบ่โป่งแล้วว่าโอ้แจ๋วเพิ่นว่า <laughs>
<laughs> นึกว่าว่าเรานอนวันเบิดมื้อ
บ่ล่ะ ตัดหญ้าคันแทจนหมดเลย
ว่างสิ
คนดีอ่ะเทวดาเห็น
บ่ เป็นเทวดานำบ่เดี๋ยวนี้
ประเทศรายเห็นตายคนถึงหรอกเรียน
ฮะ
ดีกูตายก่อนไม่แห้งละเอียดเลย
ว่ามึงเรียนนาไปล่ะ ลูกยังจำบ่ได้เหรอ
เอ้ย
เฮ็ดบุญแล้วเฮ็ดงานแล้วเฮ็ดบุญแล้วนี่ สาธิต บ่อยู่แล้ว
มื้อเช้านี่ไปปีนหลังคาเฮ็ดหยังเกาะ
ฮะ
ฆ่าตัวตายบ่
เหมอ
กาแฟดี
กาแฟดีดนะวะใส่กาแฟกับให้แบ่งไปซื้อกาแฟ
อืม
คนละกระป๋องวะ
เฮ็ดไปซื้อที่ซื้อกันเหมือนกัน
ใส่มาบ่มีหม้องลงเด้บัดเนี่ย
ปืนหลังคาเลยติ
ปีนหลังคาไปแล้วปานเมาจะบ้า
แผนกแผนกแผนกตัดแผน
บ้าไปแล้ว
สามมื้อสามคืนนอนตายเลย
กลาก
ตัดฮอดต้นไม้วะมันบ่ลงนี่มันดีดเนาะ
ว่าบ่ <laughs> ตัดเลย
เออ
เดี๋ยว
เด้อ
ต้นไม้ห้าราคาก็สิใส่เลยแหล้ว
อืม
จนได้จะเจ้าบอกให้ตัดอย่าไปตัด
เอ้าอันนี้ก็บ่เห็นลายมือคือกันนี่ไปไสมานี่
สวัสดีครับผม
ไปเที่ยวทางใดมาเออไปเฮ็ดงานทางใดมา
โอ้ สารพัดครับ
ชีวิตพลิกผันเนาะซุมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม ชุดสืบครับผม
ได้กลายเป็นชุดสืบเฉยติ ไปนำอ้ายมาเนาะไปเฮ็ดปฏิบัติภารกิจเนาะ
แม่นครับ
เนี่ยผู้อยู่ผู้อยู่เบื้องหลังคดีดัง
เป็นจั่งใด
โอ้บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยครับผม
อืม
ขับรถเบิดคืนครับ นำหาผู้ต้องหานะครับ
ประสบการณ์ ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตครับผม
ไปตามจับผู้ต้องหา
แม่นครับผม
ได้ไปกับตำรวจไปตามสืบตามหยังไปนำเพิ่นเนาะ
แม่นครับอ้าย
เป็นจั่งใดความรู้สึก
โอ้ ตำรวจไทยเรานี่เก่งอีหลีครับผม เก่งคักแล้วก็ เก่งแล้วก็เป็นขยันครับผมเฮ็ดเพื่อประชาชนอีหลี โดยเฉพาะอ้ายนะครับเลาบ่กินข้าวเลยครับผมถ้าจับผู้นี้บ่ได้เลาบ่กินข้าวเลย
อืม
โอ้โหดอีหลี นะครับผม
ใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงเนาะจับได้แม่นบ่
จับได้อยู่บ่
แม่นครับแม่น
จับได้อยู่คน
จับได้ครับเจ็ดชั่วโมง
จับได้แล้วครับ ภายในมื้อเดียวเลย ครับ
นี่ก็เก็บหลักฐานอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ
คดียังละมอน
แม่นครับเรียบร้อยเบิดแล้ว
มอนละคดียัง
ฆ่าคนตายเดะตายฆาตกรรม
ฆาตกรรม
อยู่ไสวะคือบ่ทันได้ข่าว
อยู่วารินบ่หรืออยู่ไส
ว่าเลย
อยู่วารินครับ
ไม่ได้นี่บ่ บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์
แทงกันห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบแผลเนาะ
อืม
คดีเงินนี่ปะเกี่ยวกับเงินทองนี่ล่ะ แบ่งกันไปหลายมื้อเนาะบ่เห็นกันหลายมื้อเลย
แม่นครับผม
คิมได้ได้ไปสืบนำเขาอยู่บ่
บ่ครับ มันเฝ้าฐานข้อมูลครับผม
<laughs> เออแจ๋ว
อยู่ฐานข้อมูลครับ
เออจั่งซี้นะแม่เนาะ
เฝ้าคลังครับ เฝ้าคลัง
เออ
จำได้อยู่ว่าดินมาติ
แม่นครับ
อืม มามาครับพี่น้องกินข้าวนำกัน มื้อนี้ก็มื้อวันเสาร์เราก็สิมีงานอีกแล้วนะ งานอันอิหยังก็กลมงานวันเสาร์อะ
ฉลอง ยี่สิบ ล้านวิวของเมกะพิสิทธิ์แสดงอาการครับ
นะครับเนาะมื้อนี้อ้ายว่าจัดเต็มเพิ่นว่า
มา บ่ตรงวันพระเขาบอกว่า
มันบ่ตรงวันพระ ครั้งที่แล้วมันมันตรงกับวันพระพอดีเนาะ
มาครับ มา
แต่ว่ามื้อนี้บ่พลาด
บ่พลาดแล้วครับ
ว่า ตามจริงว่า เราจัดข้างหน้าเลยเนาะครับเนาะผู้ใดมาเที่ยวก็มาเด้อครับเด้อมาตรงวันกับวันเสาร์พอดีก็จะได้เห็นหลายคนที่ว่าเป็นนักร้อง
แม่น
แม่นบอกว่า
อยู่หน้า
ครับ
มีที่สิบเอ็ด
อั่นแลนด์มาร์คเลยบ่แม่นบ่
สิบเอ็ดเดือนสาม
ครับผู้ใด มักเม็กอภิสิทธิ์ ผู้ใดมักอ้ายรามิลต้นแก้ว ผู้ใดมักนักร้องในเครือข่ายของอ้ายจอนนี่ก็สิได้เห็นมื้อนั้นพอดีถ้าไผมาวันเสาร์ก็สิได้เห็นหลายคนเลย
ไอ้สาธิตก็ขึ้นร้องนะครับไอ้สาธิตอะ
บ่ ว่าอ้ายสาธิตก็ร้องเพลง
แม่นเว้ยนักร้องในสังกัดเด้อ
อืม
ซ้อมลองแล้วซ้อมลองแล้ว
กำลังซ้อมร้องอยู่ไอ้
ขึ้นขึ้น
อืมอืมจัดเก่าเอาไอ้สาธิต
สาธิต เดี๋ยวหลังวันที่สิบห้าเดี๋ยวเขาบอก
แล้วเข้าห้องน้ำแต่ชั่วโมงหนึ่งแล้วเด้แล้วไปไสแล้ว
บ่ รับแล้ว
รับแล้ววะ
โอ้ยังอยู่ตัวนี้ เสียงอยู่ก็กิน
ลาบดิลาบ
ก้อยเลยเนาะ
ลาบ ลาบก้อยดิ เข้าห้องน้ำจะด่วนแล้วเว้ยว่ามันลืมกันแล้ว
วันวันไหนถึงวันไหนนะเดี๋ยวเขากินข้าวก่อนเดี๋ยวเขาโทรหาแป๊บนึง
เอามาครับกินข้าวนำกัน
ครับครับ
อืม ผักกับเขียวๆแซ่บขนาดเลยเนาะ
ลูกเดือดนู่น
ยังไงนะยังคือหน้าบูดหน้าเศร้าแท้จ้ะ เป็นแนวใดใส่หัวให้บิดจ้ะ ฮะ
มีห้า
เนี่ยก็
มีง่ายมาก
ใช่ให้
แม่
<laughs> เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องปกติ
คือ
เริ่ม
เฮ็ดเฮียนแล้วกูสิบวชอีหลีเด้อ อยู่กันเนาะ
<laughs>
อยู่ไปอยู่แม่นไว้สักสามเดือน
อืม
ก่อนจะเป็นบาก่อน ที่ดีได้เขาไปหันทุกคน
โอ้ นี่คือกินข้าวใส่เอาใส่เอาแท้
เพราะมันสิเสียสตินะมันหนักแห้งเลยอ่ะ
หิวครับ
ซุมื้อคือบ่กินมื้อนี้กินข้าวหลายหลาย
นี่ใน ลูกไอ้สตาย
เมื่อคืนนี้หิวข้าวแล้วติบ่
ไอ้สตายตั้งแต่คืนวันจันทร์เท่ายันบ่ได้นอนก็สามคืนสามมื้อ
ขัวไข่ดึกดึก เตาแก๊สก็บ่มีเนาะ
บ่ได้นอนเลยเลย โอ้บ้าหมู่บ้านมันเศร้ากูเจ็บกระดูกแล้วกูจังมา
มามาครับพี่น้อง กับลาบก้อย
ยัง ภารกิจหลายอย่าง
ซกเล็กครับซกเล็ก
ซกเล็กเนาะเขาเอิ้นซกเล็ก
ก้อยเดึกก้อยเดึก
ราคามาได้
อืม
มันบ่เดึกแล้วครับเวลานี่มันมันสวยแล้ว
เจ้าเสาเนี่ย
เอาไก่เปรียบเลยเราแว่นบ้องอาบนะ
หาขออ่างอ่างจะได้ตายเนาะ
กู
โอ้มื้อนี้บ่มื้อนี้วันพฤหัสบ่
แม่น
แข็งเฮาบ่มีบ่
ตายอยู่ด้วยเหรอ
ถ้า ถ้าตัวนั้นได้คู่บอกนำเด้อตัวตัวที่ที่นั่นเดี๋ยวสิฝากไป
ได้ได้ได้ วันนี้เอาไก่ไปชนนะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้มันๆผู้ใดออกช่วงแบบมันๆสนามดาวอังคารอย่างเดียวครับช่วงนี้
ครับ ติดตามอยู่ไสติดตามคลิปคลิปไอ้เกี่ยวกับกับอันนี้
ชิป กับไก่กลมแบนฟาร์มนะครับ add เฟซเข้าไปได้นะครับผมแต่ว่าฝากช่อง
ครับ
YouTube กับกลมแบนจอห์นนี่มิวสิกครับ
ครับ
add ผู้ใดอยากเบิ่งไก่เบิ่งหยังเดี๋ยวผมถ่ายลงไปเบิ่งครับอยู่ในเฟซด้วยครับกลมแบนฟาร์มนะครับผม
ครับ แล้วคันผู้สาวทักหานี่ทักช่องทางใด
ฮะให้ผู้ชาวหา
เออ
ทักในแชทในหยังอะไรเอาเบอร์โทรไปบ่ครับ
<laughs>
เอาหยอกหยอกหยอกด้วยครับผม
เข้าไปเบิ่งได้ติดตามได้ในกลุ่มแบรนด์ฟาร์มเนาะครับเนาะก็มีไก่ไปติเอ้ยไปอันนี้ก็สิถ่ายคลิปไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีคลิปให้ติดตาม
แม่นครับ แม่นครับ
ชม ผู้ใดสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้สำหรับคนที่บ่สะดวกถ้าไผสะดวกก็มาเบิ่งอยู่นี่ก็ได้เนาะ
ครับ งานเข้ามาเลยครับผมอยู่หลังฟาร์มอยู่หลังแลนด์มาร์กนะครับ
เข้ามาเบิ่ง ครับ มาเบิ่งเลยหลายครับหลายโตหลายมีโต
ผู้ใด
พกของติดไว้ที่มือมันนำเนี่ย
ไป
อิหยังข้าวเปียกบ่
กระปั่น
ยังลงใกล้แล้ว
จุดจวดนะ
กระปั่นนั่นแหละ
น่าจวด
หรืออยากกำปั้น
เออพี่โจอยู่ดิ เออพี่โจอยู่ดิสิเอามาใหายอยู่ดิเขาเจ้าสิเอามาใหายอยู่ดิน่ะ
หมูกระปั่นไว้
กระปั่นน่ะจานแบงน่ะโจเล่าหลายดิ
โอ้ โจดไล
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ
เดือนหน้าเขาว่า
ครับผม
กินข้าวกินน้ำกัน
มากินข้าวแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ก่อนความลับราชการจะเปิดเผยหลายกว่านี้